เจริญธรรมสำนึกดีครับ กราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงครับกราบคารวะ คุณงามความดีของอาจารย์หมอเขียวและเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับชื่อบ่าวนะครับที่ว่ากรจุมจีตชื่อทางธรรมว่าสุขแสงพุทธครับอายุสามสิบหกปีนะครับปัจจุบันเป็นจิตอาสาอยู่ที่พุทธสถานภูผาที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำนะครับก็ในวาระของการบำเพ็ญที่พ่อครูได้บำเพ็ญมาประกาศศาสนาพุทธธรรมพุทธธรรมะแปดสิบแปดปีนะครับผมเองก็ได้ประโยชน์เป็นอย่างมากเลยที่ชีวิตได้มาพบกับ ชาวอโศกซึ่งมีพ่อครูเป็นผู้นำพาและข้าท่านอาจารย์หมอเขียวได้ปฏิบัติตามแนวทางที่พ่อครูได้นำพาและก็ด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ตัวเองได้พบความผาสุกโดยการลดกิเลสตัวเองก็ได้พบกับ ชุมชนของอโศกและก็แพทย์วิธรรมตั้งแต่ปีห้าหกปีนี้ก็ย่างปีที่เก้านะครับก็ชีวิตก็ได้พบกับความผาสุกด้วยการปฏิบัติศีลซึ่งมีสมบัติคือวิชาและจรณะที่พ่อครูได้เมตตามาประกาศและจัดสรรองค์ประกอบและผมเองก็ได้เรียนรู้จากแพทย์วิธรรมที่ได้สารพลังและก็รวมพลังการฝึกฝนวิชาและจรณะที่มีเหตุแห่งวุ้นห้านะครับที่เราได้ภาคเพียรเต็มที่จนได้เป็นประโยชน์ตนคือการลดกิเลสอบายมุขในส่วนที่เหลือกามโลกธรรมอัตตามานะทิฏฐิโดยใช้องค์ประกอบว่าอภัยธรรมนะครับแล้วก็ได้การฝึกฝนก็พบกับความผาสุกมาเป็นคนวรรณะเก้าได้ผลมาเสียสละมาเป็นคนจนที่เสียสละได้จัดสรรองค์ประกอบได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตที่มีคุณค่าและมีสาระประโยชน์ข้อด้วยองค์ประกอบที่พ่อครูได้มาบำเพ็ญในยุคนี้ผมเองก็ต้องขอบกราบพระคุณพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งนะครับแล้วก็ท่านสมณะสิกมาทุกท่านมีผลแม้แต่ท่านอาจารย์หมอเขียวที่ได้นำพาแนวทางนี้มาพี่น้องหมู่กลุ่มก็ได้พบความผาสุกกันตามธรรมและผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมเรียนรู้การทำงานของพระโพธิสัตว์ที่จะประกาศพุทธธรรมะที่จะ รวมพลังกันที่จะพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์เท่าที่ทำได้ในโอกาสนี้ขอตั้งศีลที่จะภาคเพียรรู้พักรู้เพียรให้พอเหมาะยิ่งขึ้นแล้วก็ทำความผาสุกที่ตนช่วยคนที่ศรัทธาต่อไปครับกราบขอบพระคุณครับ